เฝ้าทำบุญเมื่อวายชน ขอให้นักเรียนนั้น ได้ดับแสงเทียนลงไป แล้วฟังพระอาจารย์ คุกเข่าขึ้นประนมมือ
ดับไฟดับไฟ
พระอาจารย์เชื่อเหลือเกินว่า
เป่าเลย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 
มีลูกๆที่นั่งอยู่ในที่นี้หลายคน
นั่งคุกเข่า
เคยทำผิดพลาด ให้คุณแม่ต้องเสียน้ำตา ให้คุณแม่ต้องเสียใจ แล้วบัดนี้เด็กคนนั้น จะไม่ทำให้พ่อแม่ต้องเสียใจเสียน้ำตาอีก ขอให้เราได้ตั้งใจ ขอขมาคุณพ่อแม่ในสิ่งที่เคยทำผิด ทั้งหมดประนมมือ ลุกไปหาท่าน นั่งต่อหน้าท่าน เพื่อเราจะได้กราบขอขมาลาโทษท่าน เชิญครับ นึกให้ได้ ใครเคยทำอะไรให้คุณพ่อแม่ต้อง หม่นหมองจิตใจ เคยทำให้ท่านน้ำตารินไหล ใช้ฝ่ามือที่ท่านคอยหอมคอยประคับประคองตั้งแต่ เท่าฝาหอยจนมือใหญ่เท้าใหญ่ขนาดนี้ ใช้มือตีใช้เท้าเตะใช้ปากด่าปากเถียงทุกวัน คิดให้ได้ ว่าเราเคยทำอะไรให้ท่านน้ำตารินไหลวันนี้เราลูกศิษย์ชายหญิงได้กราบ ขอขมาลาโทษต่อคุณพ่อคุณแม่
แล้ววิธี
คิดให้ออกนะครับ
ที่เป็นไป แม่ช้ำใจ ตึงใจแท้ อภัย ให้หมดสิ้น น้ำตา
กราบลงไปครับคิดให้ออก
แต่ละจุด ที่รถริน
จากนั้นเงยขึ้นมา กราบไปครั้งที่สองกราบไปที่ตักแม่
ลูก
นะครับเชิญครับ กราบไปที่ตักคุณแม่ลูบศีรษะให้ลูก ให้กำลังใจ บอกสิ่งที่แม่ต้องการ ลูกๆก็พูดขอโทษคุณพ่อแม่ได้เชิญนะครับ
เสียใจหรอกเอออ่ะ เอาแม่หนูกลับแล้วนะ เอออ่ะอ่ะอ่ะ
พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่ามา ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย ลูกสบายพ่อกับแม่ก็ชื่นใจ ฝากลูกศิษย์ชายหญิงทุกท่านทุกคน พ่อแม่ผู้ปกครอง นี่เป็นโอกาสดียิ่ง ที่คุณญาติคุณโยมจะได้สอนบุตร สอนลูกบอกเลยขอเลยลูกก็ตั้งใจสารภาพมา สิ่งไหนที่ทำไม่ดีไว้กับคุณพ่อคุณแม่ นะครับอ่าสวมกอดบอกคุณพ่อแม่ต่อไปหนูจะไม่ทำผมจะไม่ทำอีกแล้ว แม่เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก แม่เป็นผู้ให้ที่พักพิงอาศัย แม่เป็นผู้ให้ความอบอุ่นสบายใจ แม่เป็นผู้ให้อะไรอะไรไม่ละมือ ตั้งใจนะครับ ให้ของขวัญแก่พ่อแม่นับแต่นี้ ด้วยทำดีต่อพ่อแม่ตอนแก่เฒ่า ให้ท่านได้ประจักษ์รักของเรา ดีกว่าเฝ้าทำบุญเมื่อวายชน พ่อแม่ลำบากตากต่ำทุกค่ำเช้า หนักก็เอาเบาก็สู้ไม่รู้หนี แม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทั้งตาปี แม่ยอมพลีชีวิตอีกจิตใจ ลูกกี่คนทนเลี้ยงได้ไม่ทุกข์หนัก เท่าลูกรักประพฤติตนเป็นคนชั่ว ลูกกี่คนทนเลี้ยงได้ไม่หมองมัว ไม่โศกเศร้าเท่าลูกชั่วทำตัวระยำ ฝากลูกศิษย์ชายหญิงทุกท่านทุกคน ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกราบคุณแม่ขอโทษไปที่เท้ากอดไปที่ตักสุดท้ายอย่าลืมนะครับสุดท้ายสวมกอดคุณพ่อแม่เลยครับกอดท่านไปหนึ่งครั้งอ่าแล้วตั้งใจครับอธิษฐาน เราจะเกิดมาเป็น พ่อเป็นแม่เป็นลูกกันแบบนี้ อีกกี่ภพอีกกี่ชาติถ้าเรายังไม่เข้าสู่พระนิพพาน ก็ขอให้เป็นคุณพ่อคุณแม่กันต่อ จากนั้นเสร็จแล้วกลับมานั่งที่นะครับ กอดคุณพ่อแม่ก่อนนานๆจะได้กอดครับกอดนานๆก็ได้ครับ ตั้งใจนะ นั่งประจำที่ครับ น้ำตาที่ไหลออกวันนี้ไม่ใช่น้ำตา แห่งความอ่อนแอ แต่เป็นน้ำจิต เป็นน้ำตาแห่งความกตัญญูกตเวที ทั้งหมดนั่งประจำที่ครับ ก่อนจะได้จบกระบวนการ หันหน้ามาหาพระอาจารย์ ยังไม่จบนะครับ